ครับวันนี้จะรีวิวนะครับ ผมเรียกมันว่า เอส เอฟ ซี Mini ที วี นะครับ นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวงาน Custom Handmade นะครับเราใส่จอใหม่นะครับ แล้วก็ยัดไปในโครงร่างของทีวีคลาสสิกแล้วก็ทำสีนะครับ โดยใส่บอร์ด เอส เอฟ ซี แท้ลงไปด้วยนะครับผม เรามาจะดูจากด้านหลังนะครับ การใช้งานนะครับก็เสียบอะแดปเตอร์นะครับ เนี่ยนะอะแดปเตอร์นะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดกรณีที่เราจะต่อออกทีออกข้างนอกก็ได้นะฮะ output ไปทีวีใหญ่ก็ได้ หรือว่า input ก็ได้นะครับ ให้เราเสียบตรงนี้นะครับ สาย เอ วี มันจะเสียบได้สายวิดีโอกับ audio นะครับ เปิดมาทางนี้นะครับทีหนึ่ง อ่าจอทีวีก็จะติดขึ้นมาแล้วนะครับกรณีที่เราจะต่อเป็นทีวีเล่นเกมกับเครื่องอื่นที่รองรับ เอ วี นะครับแล้วก็ เปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ เราไม่ต้องเปิดสวิตช์นี้นะครับ สังเกตได้ว่าสวิตช์นี้เปิดอยู่ไฟตรงนี้จะติดนะครับ นี่นะครับ volume อยู่ข้างๆนี้นะครับ ลองเปิดดูไหมนะครับ นี่นะครับผม ด้านข้างนี้จะเป็นการปรับแสงสีต่างๆนะครับ ความมืดความสว่างนะครับ แล้วก็โหมดภาพนะครับ สี่ส่วนสาม สิบหกส่วนเก้า นะครับ อ่าโอเค อันนี้คือ Input ไปแล้วนะครับปิดก่อน นะครับ กรณีที่เราจะเล่นเกมเครื่องอื่นนะครับผมแนะนำว่าควรจะถอดสาย เอ วี ก่อนนะครับ เล่นเกมเครื่องอื่นไปแล้วนะครับกรณีที่เราจะเล่นเกมของ เอส เอฟ ซี นะครับ โอเค แล้วก็เสียบตลับนะครับ เสียบตลับก่อนนะครับ ค่อยเปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ ก็คือมันจะเสียบได้ทั้งตลับ เอส เอฟ ซี แล้วก็ Super นะครับ นี่มาแล้วนะครับ เราก็ปรับโหมดทีวีได้นะครับ กรณีที่เราต้องการจะเล่นเป็น สี่ส่วนสาม นี่ครับ ก็สัดส่วนอย่างนี้ได้นะครับ ปรับสี ปรับแสงได้ปกตินะครับ อันนี้ตัวนี้ผมจะไม่ได้แถมจอยให้นะครับ เพราะว่าจอยลูกค้าขอแบ่งไปหมดแล้วนะครับ ไม่มีจอยจะใช้แล้วนะครับ ผมก็จะใช้ จอยทำมาได้อยู่เลยตอนนี้นะครับ แล้วก็ นะครับสัดส่วนนะครับ แล้วแต่คนชอบเลยนะฮะ สามารถเสียบตลับอ่า Super Nintendo ได้เหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวเสียบให้ดู ก็สะดวกในการเล่นนะครับ โอเคครับเวลาเปลี่ยนตลับก็ปิดก่อนนะครับ ปิดปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้กรณีเสียบตลับ Super Nintendo นะครับ ช่องผมจะทำสล็อตผมจะทำไว้เผื่อแต่ว่าอ่าตลับซูเปอร์จะแน่นนิดนึงนะครับ เพราะว่า มันพอดีเป๊ะเลยนะครับผม นี่นะครับ เสียบได้นะครับ ตัวนี้ไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครมีแน่นอนนะครับ เพราะว่าไม่ได้ทำในรูปแบบของ เอส เอฟ ซี Box นะครับ ก็คือยัดเข้าไปใน mini ที วี นะจอ เจ็ด นิ้วนะครับผม มีเสียงในตัวนะครับผม อ่าชุดนี้ผมไม่ได้แถม ผมแถมแค่อะแดปเตอร์ให้นะครับอ่าตลับไม่ได้แถมจอยไม่ได้แถมนะครับ เพราะจอยไม่มีใช้แล้วนะครับ ลูกให้ลูกค้าหมดแล้วนะครับ สามารถตั้งรับซื้อในกลุ่มได้เลยนะครับ จอยนะครับ ก็ ตัวนี้ก็ดูรอบๆนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามผลงานด้วยนะครับ เนี่ยนี่กาวนะมี <laughs> กาวนะครับ รอบๆ งานเป็นงานทำสีใหม่นะครับผม volume นะครับ อันนี้พวกนี้จะเป็นปรับโหมดทีวีนะครับผม นะครับ สวยงามนะครับผม